สวัสดีครับ พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสถียร จันทำ Channel ครับผม มื้อนี้ขอเช็คอินอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสครับ อย่า เช้าวันจันทร์นะครับ เช้าวันจันทร์เวลา 6:30 นะครับ กำลังเดินทางไปจังหวัดนราธิวาสนะครับ กับสุไหงโกลกนะครับ โทษครับตอนนี้อยู่ตำบลลำไทรครับอำเภอบาเจาะครับ ซึ่งเป็นอำเภอแรกของ จังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งผ่าน มาจากจังหวัดปัตตานีนะครับ ออกเดินทางมาจาก วังหน่อยนะครับอยุธยานะครับเมื่อวาน8 โมงครับ8 โมงเช้าของเมื่อวานนะครับ เบิดมือเบิดคืนครับ เพิ่งมาสว่างที่ จังหวัดนราธิวาสนะครับ ตามปกติของการทำงานครับ ส่งสินค้า ครับ อากาศยามเช้าๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เป็นธรรมดาของภาคใต้นะครับ เมฆครึ้มครับ บาเจาะ11 กิโลยี่งอ23 กิโลนะครับเดินทาง สิเข้า จังหวัดนราธิวาสนะครับส่งของห้างบิ๊กซีแล้วก็สิล่วงไป สุไหงโกลกนะครับ อันนี้ก็เซ็นเซอร์ จับพฤติกรรมการขับขี่นะครับเตือนตลอดนะครับ โปรดตั้งใจในการขับขี่สันว่านะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับอึมครึมครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้อยู่กับการทำงานนะครับ ถนนหมายเลข3นะครับ ถ่ายเบิ่งเป็น2คลิปนะครับอันนี้ช่วงจาก นะครับ อำเภอบาเจาะนะครับไปฮอดนราธิวาสนะครับ แล้วก็สิถ่ายอีกคลิปหนึ่งจากนราธิวาสไปฮอดสุไหงโกลกนะครับ ก็สิมีด่าน ก่อนเข้าแล้วก็ช่วงออกนะครับ แต่ว่าบ่มีเจ้าหน้าที่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนราธิวาสนะครับ พุทธมณฑลนราธิวาสหาดนราทัศน์น้ำตกสิรินธร เมื่อคืนผมวิ่งมาจากปัตตานีนะครับปัตตานี ถึงปัตตานีประมาณตี 5นะครับ แล่นมาเรื่อยๆนะครับมาถึง แถว ยะลิงนะครับยะลิง6 โมงนะครับ จอดพักเข้าห้องน้ำในปั๊มพอดีปั๊มเพิ่นเปิดนะครับ เอาสิจอดเข้าอยู่แถวปัตตานีปั๊มบ่เปิดนะครับขนาดตี 5แล้ว ครับไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศวิถี ชาวบ้าน การใส่ถนนก็ออก เริ่มออกทำมาหากินครับรถแม่ค้าแม่ขายก็ เตรียมไปเปิดร้านเปิดหยังแล้วครับ โปรดให้ความสนใจในการขับขี่เป็นวะนะครับ ถ้าบ่สนใจบ่ขับจาก กรุงเทพมาจนฮอด นราดอกเจ้านาย บางทีเซ็นเซอร์ก็จับ มั่วนะครับคลาดเคลื่อนนะครับ คือมันสิบ่อยากให้เราหายใจพู้นนะครับไอ้เซ็นเซอร์ตัวเนี้ย กินข้าวกับหยังน้อบาดนี้นะครับ ก็ต้อง อาศัยอาหารเซเว่นแท้แน่นอนครับ พนักงานบิ๊กซี อย่าออกมาเด้อบังเอ้ย ก็บ่อยากถ่ายกลางคืนนะครับ มันภาพมันบ่ชัดนะครับ แสงบ่ได้ มันมืดนะครับ อีกอย่างขับรถตอนกลางคืนก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เข้าเขต อำเภอบาเจาะนะครับ มีด่านนะ ด่านความมั่นคงครับ ว่าการอำเภอบาเจาะ ตำบลบาเจาะอำเภอบาเจาะ นราธิวาสระยะทางอีก 25 กิโลนะครับ เบิ่งบรรยากาศแล้วเนาะครับ ผมก็ บ่ค่อยรู้รายละเอียดที่ไปที่มาของ ภูมิประเทศปานใดเนาะครับ เจ้าหน้าที่ก็ออกตรวจนะครับ เทือกเขา โรงพยาบาลบาเจาะนะครับโรงพยาบาลนะครับ ครับเช่นเก่าเหมือนเดิมครับก็ มื้อนี้มาสองคนนะครับ สองคนนะครับ การทำงานครับเปลี่ยนกันนะครับ โดนๆจะได้ลงมาจากเทื่อหนึ่งนะครับ นารา สุไหงโกลกนะครับ สิได้ไปเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองโกลกนะครับบ่ทันเคยมาแล้วเทื่อหนึ่งนะครับตั้งแต่ กำลังก่อสร้างห้างบิ๊กซีใหม่ๆนะครับ เทื่อหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวไปพ้อกันทางหน้าครับ ครับผมก็มาถึงทางแยกที่สิไปสุไหงโกลกนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้เดินทาง ต้อง เข้าไปนราธิวาสก่อนครับแวะไปส่งสินค้าอยู่นราธิวาสก่อนนะครับ แวะเข้าไปส่งสินค้านราธิวาสนะครับ ตรงไปนี่ก็ ไปได้ครับสุไหงโกลกครับ แต่ว่ามันผ่านเมืองนะครับ นี่ก็คือทางเลี่ยงเมืองนะครับทางเลี่ยงเมืองออกไป เข้าไปนราธิวาส4 กิโลนะครับ ก็ออก ย้อนออกมาเส้นนี้นะครับแล่นง่ายกว่าเข้าไปในเมือง ไปในเมืองบ่รู้ว่ามัน คับแคบแออัดบ่นะครับ นราธิวาส4 กิโลนะครับ เข้าเขตอำเภอเมืองแล้วครับผม พอเข้าเขตอำเภอเมืองก็จะมาเจอ ด่านความมั่นคงนะครับ ซึ่งเป็นปกติไปแล้วนะครับ สำหรับทาง ชายแดนภาคใต้เนาะนะครับ ชินหูชินตากันไปแล้วนะครับ สุไหงโกลก68 กิโลอันว่านะครับ นี่ครับด่านความมั่นคงก็สิเฮ็ดเป็นโดมครับ คุ้มถนนไว้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมตัวออกตระเวนนะครับ พอเลยด่านมาประมาณ 400-500 เมตรก็สิมาเจอไฟแดงแรกตรงเข้าไปอีกครับ ไฟแดงแรกตรงเข้าไป กว้างขวางนะครับ ผังเมือง กว้างขวางนะครับ ไฟแดงที่สองเลี้ยวขวาแล้วครับเข้าข้างหลังนะครับห้างบิ๊กซีนราธิวาส เข้าทางหน้าบ่ได้ครับ ไฟแดงที่2เลี้ยวขวานะครับ เห็นป้ายบิ๊กซีนะครับ เข้ามาในซอย เข้าไปประมาณ 300 เมตรนะครับ
กระถางคือมีใบเดียว
เลี้ยวซ้ายเข้าในห้างนะครับ ทางเขาเฮ็ดแคบๆนะ เสาไฟกับกระจกนี่พอดีกันเลย
มันปูอย่าง
เอาหยังไหวดีครับ เอากระจกหรือเอากล่องไหวดี
นี่เอาเสานี่ออกเสาเลย
ครับ ถึงแล้วครับบิ๊กซีนะครับ บ่รู้ว่ามันสิลงให้จักโมง เราจะเดินทางไปต่อสุไหงโกลก ลานโหลดสินค้าอยู่นี่ครับ ครับผมก็มาถึงที่หมายแรกแล้วครับ บิ๊กซีนราธิวาสนะครับ รอโหลดสินค้านะครับ ลงเครื่องตู้นะครับ เราไป สุไหงโกลกอีกครึ่งตู้นะครับ นะครับ แสงแดด ถึงที่หมายแรกอย่างปลอดภัยครับผมไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกทุก กำลังใจนะครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ